แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้คุณ
กลับมาในช่วงสินค้าดี NBT ช่วยขายนะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาช่วยขายผลิตภัณฑ์ โอท็อป ของดีของชุมชนกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเย็บรองเท้าเจริญรัถ สิบสอง กรุงเทพมหานครนี่เองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ป้าเล็กครับเราเริ่มต้นทำรองเท้าตั้งแต่ช่วงไหนยังไงครับเนี่ย
เริ่มทำรองเท้าตั้งแต่พศ ประมาณพศยี่สิบเจ็ดจ้ะ
สองเจ็ด สองห้าสองเจ็ดนะฮะ
จ้ะ
สามสิบเก้าปีละ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
จุดเริ่มต้นทำไมถึงมาทำเป็นรองเท้าครับ
ทีแรกเลยทำกระเป๋าก่อนค่ะ
ครับ
ทำกระเป๋าทีนี้เท่าแก่ที่เราทำด้วยอ่ะเขาเปลี่ยนจากกระเป๋าเป็นรองเท้า
ครับ
ก็แฟนคุณลุงเขาก็เลยเป็นทั้งรองเท้าเป็นทั้งกระเป๋า
อ่ามีวิชาติดตัวมานะฮะแล้วก็ตัดสินใจ
ค่ะ ค่ะ ตอนหลังก็มาทำรองเท้า
มาทำเอง
ค่ะ
นะฮะตอนนั้นเป็นยังไงครับขายดีไหม
ก็ขายดีค่ะ ทำรองเท้าก็ประสบผลสำเร็จ
กำไรดีรายได้ดี
ค่ะ
นะฮะแล้วเห็นบอกว่าเข้าโอท็อปรุ่นแรกเลย
ค่ะ ปีสี่หกเลยค่ะ
นะฮะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ค่ะ
นะฮะก็เรียกได้ว่าเหมือนกับว่ากิจการก็ถือว่าโอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคครับแล้วทำไมเราจึงไปขอความช่วยเหลือหรือว่าปรึกษาหน่วยงานภาครัฐอะครับเราต้องการองค์ความรู้หรือว่ายังไงครับ
ค่ะ ต้องต้องการลงความรู้แบบว่าทั้งให้ยังพื้นที่
ครับ
งานพื้นที่หกนะคะเขาก็ช่วยแบบทำตลาดออนไลน์ให้ทำอะไรให้เพิ่มความรู้ให้เราอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ
มีไปไปอบรมไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมผอ.พี่นาครับ
ค่ะ
เราลงช่วยอะไรยังไงบ้างครับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
คืออย่างนี้ค่ะ เนื่องจากขอโชว์รองเท้าคุณป้านิดนึงอะนะคะ
นี่ฮะลายปักชาวเขานะฮะ
ค่ะรองเท้าลายปักชาวเขาเลยค่ะซึ่งมีหลายรูปแบบซึ่งจริงๆแล้วคุณป้าเนี่ยทำรองเท้าที่มีคุณภาพมากเนื่องจากมีประสบการณ์ด้วยแล้วก็เป็นรองเท้าคุณภาพแล้วก็เป็นรองเท้า handmade
อืม
ทำด้วยมือเลยค่ะ
ครับ
นะคะไม่ได้ใช้เครื่องจักรแล้วก็ที่สำคัญเป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพนะคะทีนี้หลังจากที่สถานการณ์โควิดเกิดขึ้นนะคะทำให้คุณป้าลดเรื่องของการจำหน่ายลงนะคะใช่ใช่มาช่วงช่วงช่วงจริงๆก็ช่วยคุณป้ามาตั้งแต่ปีสี่เจ็ดแล้วแหละเราก็มาช่วยกันตลอดเพราะคุณป้าเข้ากลุ่มตั้งแต่ปี
ครับ คือเรามาช่วยช่วงโควิดใช่ไหมอ่า ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะแต่ว่าพอหลังจากสถานการณ์โควิดเนี่ย
ครับ
ยอดการขายลดลงนะคะเราก็เลยไปช่วยในเรื่องของส่งเสริมการขายอย่างเช่นคุณป้าผลิตสินค้าออกมาแล้วแต่ขายไม่ได้อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อ่า ครับ อ่า
เราก็เลยเข้าไปช่วยในเรื่องของตลาดออนไลน์
ช่วยยังไงฮะช่วยขายอ๋อช่วยทำออนไลน์
ไป ไปไปช่วยทำออนไลน์ไปช่วยทำตลาดออนไลน์ไปไลฟ์สดกันนะคะแล้วก็กรมการจัดหางานเองก็มี
ครับ ครับ
Facebook นะคะทำออนไลน์กันแล้วก็มี
ครับ
e-catalog นะคะประชาสัมพันธ์ไปทั่วประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นช่องทางเสริม
ครับ
อีกอย่างหนึ่งค่ะทาง
อืม
ทางกรมการจัดหางานเนี่ยเวลามีกิจกรรมโครงการก็จะเชิญคุณป้าเนี่ยค่ะไปออกร่วมกิจกรรมกับเราไปเป็นวิทยากรนะคะสาธิตอาชีพ
ครับ อ่าสอนด้วยครับ
สอนด้วยค่ะอาชีพต่างๆให้กับนักเรียนหรือทหารที่จะปลดประจำการเพื่อเมื่อเขา เอ่อปลดไปแล้วเขาจะได้มีอาชีพ
ครับ
เพราะรองเท้าเนี่ยเท่าที่ดูแล้วเนี่ย
เป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพด้วยนะ
มันไม่ได้ยากค่ะ
ที่เห็นรอยบุ๋มๆเนี่ยนะฮะคุณ
ใช่ค่ะ
ค่ะเป็นเพื่อน
ป้า
แล้วก็
ผมค่ะ
อ๋อ
วิธีการทำคุณป้าบอกไม่ใช่ค่ะ
ไปเอาความรู้มาจากไหนฮะเนี่ย
คุณป้าบอกไม่ยากเลยนะคะ
ก็ทำรองเท้ามันก็จะมีวิธีของเขาไปเรื่อยๆปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเราก็จะค่อยๆรู้ อ่านะฮะหลังจากหน่วยงานรัฐเข้ามาช่วยเหลือแล้วทั้งไลฟ์สดทั้งขึ้นเพจช่วยขายเนี่ยยอดขึ้นไหม
ก็ก็มีค่ะมียอดขึ้นค่ะ
มียอดขึ้นขายดีกว่าเดิมโควิดเป็นยังไงกระซิบถามหน่อย
ค่ะ ค่ะ ก็แย่เลยค่ะ
แย่เลยใช่ไหม
<laughs> แย่เลยค่ะโควิดได้แย่มากเลยแหละ
นะฮะ นี่ประกาศเป็นโรคประจำถิ่นแล้วยอดขึ้นไหมขึ้นหรือยัง
ใช่ค่ะ ไม่ขึ้นค่ะตอนนี้ก็ยังกระเตื้องขึ้นมานิดนึงแต่ก็ไม่ดีเท่าที่ควร
นะฮะ นะฮะรออีกสักหน่อยหนึ่งเศรษฐกิจกำลังหมุน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ ครับเอ่อเห็นบอกว่าเป็นวิทยากรสอนด้วย
ค่ะสอนตัวนี้ค่ะ
อ๋อสอนทำอันนี้เรียกว่า
ตัวนี้จะทำง่ายมากเลยค่ะ
เนี่ยฮะ
ไม่ต้องมีจักรไม่ต้องมีอะไร handmade เลยค่ะ นี่เป็นผ้า พี วี ซี
ครับ
นี่ใช้แม่นทัดเอากับคัตเตอร์กรีดกรีดก็ออกเป็นเส้น ก็มาทำเป็นหนังหน้าได้ถ้าแต่พวกนี้จะไม่ยากตัวนี้ง่ายๆมากๆอ่ะ
เออ ไม่ยากใช่ไหมแบบนี้ อืมครับถ้าอยากทำแบบนี้อ่ะคุณผู้ชมดูอยู่แล้วอยากไปเรียนรู้อ่ะ
ทำได้หลายแบบถ้า ถ้าแบบนี้ต้องต้องมีจักรมีอุปกรณ์เยอะค่ะตัวนี้ต้องมีมอเตอร์ขัดค่ะ
แต่มูลค่า มูลค่ามันก็ต่างกันถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอันนี้
ตัวนี้ จะทำง่ายกว่า
อันนี้สอนไหม
สอนค่ะถ้าหากใครอยากทำมาสอนให้ฟรีเลยค่ะ
<laughs> สอนเหมือนกัน
สอนฟรีเลยค่ะ
ครับนะฮะคุณผู้ชมที่สนใจนะฮะสามารถที่จะมาติดต่อมาฝึกงานมาเรียนรู้มาดูวิธีทำได้
จ้ะ
นะฮะที่ไหนฮะ
วงเวียนใหญ่ซอยเจริญรัตน์สิบสองค่ะเขตคลองสานค่ะ
ครับ วงเวียนใหญ่นี่เองนะฮะคุณผู้ชมที่ชมจากต่างจังหวัดเดินทางเข้ามากรุงเทพมาฝึกที่ได้ที่บ้านได้เลย
ค่ะ ได้เลยค่ะสอนให้ฟรีเลยค่ะ
นะฮะ ฟรีเลยนะไม่มีค่าใช้จ่าย
ฟรีอุปกรณ์มาครั้งแรกนี่สอนให้เลยมีให้เลยค่ะ
อ่า
ถ้าเป็นแล้วแล้วเราจะพาไปซื้อของแบบพาไปซื้ออะไรให้หมดเลย
พาไปดูวัตถุดิบว่าตรงไหนถูกผ้าแบบนี้ซื้อที่ไหนอ่าอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย
ใช่ จ้ะ ใช่ค่ะ ค่ะสอนให้เลยค่ะ
ให้เป็นอาชีพไปเลย
ให้เป็นอาชีพไปเลยค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นครูเป็นวิทยากรอยู่ด้วยสอนแล้วเป็นยังไงฮะ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่า ก็ดีค่ะดีก็แบบ
เสียงตอบรับ
ติดต่อรับก็มีเด็กมีอะไรมาเรียนที่บ้านมีอยู่
เขาไปทำไหม
เอาไปทำมาบางคนก็เป็นนักศึกษาตอนนั้นไปสอนที่รามเขาก็เอาไป
ครับ
เขาก็ไปเรียนไปทำที่บ้านแล้วก็ให้อุปกรณ์เขาไปด้วยนะให้เขาไปทำแล้วพอเขาหยุดทำเขาไปบวชเขาก็เอามาคืน
ครับ อืม อ่า
หงหุ่นเรามีให้ยืมหมดค่ะ
มีให้หมดเลยนะคุณผู้ชมที่สนใจชม
จ้ะ
NBT มีคำตอบอยู่อยากจะมาเรียนทำแบบนี้ฮะสวยงามมากเนี่ยเป็นลายของกลุ่มชาวไทยภูเขาเนี่ยนะฮะ
สนใจไม่เป็นไร เขาไทยภูเผา
มีหลากหลายดีไซน์แล้วก็เป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพด้วยเข้ามาเรียนได้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอ้าววันนี้ NBT ช่วยขายนะฮะ ช่องทางติดต่ออยากจะมาซื้อสั่งซื้อสั่งไปจำหน่ายต่อที่ไหนยังไงฮะ
โทรมาได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์ หนึ่งศูนย์แปดห้าหนึ่งสามสี่เจ็ดหนึ่งศูนย์หก ธนาการเจรนัยค่ะ
ครับผมมาจาก NBT มีคำตอบนี้ให้ราคาพิเศษไหมฮะวันนี้
ได้ค่ะได้
<laughs> ได้เลยนะฮะแล้วก็ใครที่อยากฝึกวันนี้สอนให้ฟรีด้วย
ค่ะ สอนให้ฟรีเลยค่ะ
ครับผมวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านครับ คุณผู้ชมครับขออนุญาตแจ้งนะฮะว่าอีก สอง วันนะฮะสิบห้า แล้วก็ สิบหก กุมภาพันธ์นะฮะเรางดรายการ NBT มีคำตอบนะครับแล้วก็เชิญชวนคุณผู้ชมติดตามรับชมรายการพิเศษในวันพรุ่งนี้นะฮะจับตาศึกซักฟอกนัดสุดท้ายนะครับตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาครับจากนั้นรับชมการถ่ายทอดสดนะครับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรยติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อซักถามข้อเท็จจริงหรือข้อเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรีโดยไม่มีการลงมตินะฮะหลังจากรายการพิเศษของเรา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปถ่ายทอดสดจากอาคารรัฐสภาก็เชิญชวนคุณผู้ชมติดตามด้วยวันนี้หมดเวลาของรายการ NBT มีคำตอบแล้วนะครับมาพบกันอีกครั้งในวันศุกร์วันนี้สวัสดีครับ
แค่คุณกดโทรมา NBT.